พัน
경례 준비 준비 มือไว้ข้างหน้า 준비 ชุชุมสกีไอ้
เอ้ย
ต่อยหนึ่งครั้งฮาน่าเฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวรอสบอมนิมสั่งก่อนฮาน่า
เอ้ย
กำหมัดแน่นๆเฮ้ย
เอ้ย
ฮาน่า
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
สองครั้งเทควันฮาน่า
เทพัน
เฮ้ย
เทควันโด
เทควันก่อนฮาน่า
เทพัน
เฮ้ย
เทพัน
สามครั้งเทควันโดฮาน่า
เทวันโด
เฮ้ย
เทวันโด
อาเรมากิพร้อมกันนะชีจะอา
อาเร
ดังๆด้วย มา
มาที่
ข้างไหน
มาที่
ออย
โอยตุน
มา
มาที่
เท
เทวัน
อีกครั้งหนึ่งเสียงดังด้วยอา
อา
นี่ข้างไหนข้างไหน ข้างไหนอา
อาเย มาที่ มงตุม
มา
มาที่
ออย
โอยตุน
มา
มาที่
เท
เทวัน
โอเค ต่อไปอัพไฮเชกี้ชุนบีเอ้ย ตั้งการเอ้ย
เอ้ย
โอเคฮาน่า ทางนู้นทางนู้นเอ้ยด้วยฮาน่า
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ฮาน่า
เอ้ย
เฮ้ย เอ้ยดังๆฮาน่า
เอ้ย
โอเค ต่อไปขานี้ไพ่โบโก้เอ้ย เอ้ย โอเคทางนี้นะฮาน่า
เอ้ย
ถึงสูงเฮ้ย เอ้ย ดังๆฮาน่า
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไพ่โบโก้เป็นขาเอ้ย
เอ้ย
ขานี้เตะสูงนะ ขานี้นะครับฮาน่า
เอ้ย
เตะนี้เตะตรงนี้เฮ้ย
เอ้ย
เออฮาน่าเอ้ยดังๆเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
ไพ่โบโก้เอ้ย
เอ้ย
ยืนให้ตรงเส้นด้วย ยืนให้ตรงเส้น โอเค ข้างนี้นะ มือตั้งการยัง ฮาน่า
เอ้ย
โอเค ดูดีๆ ดูดีๆด้วย
เอ้ย
เอาให้โดนตรงนี้ฮาน่า
เอ้ย
สูงอีกช่วย
เอ้ย
โอเคพายบักเกอร์
เอ้ย
ถอยหลังไปหน่อยช่วย
เอ้ย
โอเคฮาน่า
เอ้ย
ยกขาสูงๆช่วย
เอ้ย
พายบักเกอร์ข้างนี้ฮาน่า
เอ้ย
เตะสูงๆหน่อยช่วย
เอ้ย
เก่งมากฮาน่า
เอ้ย
สูงอีกหน่อยช่วย
เอ้ย
อีกทีฮาน่า
เอ้ย
ช่วย โอเคเอายืนตรงเส้น ยืนตรงเส้น ยืนให้ตรงเส้น หันหน้าข้างหน้า หันข้างหน้า ไหน เอาอาขาเลย ลงเลย กว้างๆเลย เก่งมาก โอ้โห เอามือไว้ข้างหน้า ก้มหัวด้วย ขาตรงยัง เฮ้ย เซต เน็ต ทัด ยัด ยูโก ยาได้ โอเค ยืน
ฟัน
ต่อไปตามระเบียบพัก เอ้ย
เอ้ย
เอามือไว้ข้างหลัง เอามือไว้ข้างหลัง โอเค ไทเกอร์ทำไมถึงเรียนเทควันโดครับ ต้องทำไงนะ ทำ ทำให้ร่างกายทำไม แข็งแรง แล้วก็ทำไม เอาไว้ทำไม สู้กับใคร สู้กับโจร ใช่ไหม ใครที่มาทำร้าย ต้องทำไง ป้องกันตัวได้ใช่ไหมครับ ไทเกอร์ชอบเทควันโดไหมครับ พูดดังๆ ชอบไหมครับ
โต
ชอบครับ
โตครับ
อยากได้สายอะไรนะ ไทเกอร์อยากได้สายอะไรนะ อยากได้สายอะไร สายเหลืองก่อนใช่ไหมครับ โอเค เท้าชิด เยอะ
ที่ฟัน
กำเน่เอาตัวมือนะ